สถานการณ์การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นของไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันทุก สี่ นาทีมีวัยรุ่นคลอดลูกหนึ่งคน และทุก สอง ชั่วโมงจะมีวัยรุ่นคลอดลูกหนึ่งคน จากสถิติดังกล่าวเป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะประเทศไทยมีการพัฒนาด้านการศึกษา เศรษฐกิจ การรายงานข่าวสาร และโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขในระดับสูง ดังนั้นการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม เป็นการริเริ่มที่สำคัญ แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยมีความก้าวหน้าในการหารืออย่างเปิดกว้างเรื่องเพศ วิถีบนฐานของข้อเท็จจริง และสร้างความเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถมีสุขภาวะทางเพศที่ดีได้
ค่ะในส่วนของการที่จะ ช่วยกันนะคะในการที่ป้องกันปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะมีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับภาคีภาคส่วนทั้งภาครัฐนะคะที่หลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ภาคส่วนของมูลนิธิต่างๆหรือเอกชนต่างๆด้วยนะคะซึ่งอันนี้เรามองว่าการทำงานร่วมกันจะช่วยทำให้การแก้ไขปัญหานี้กระทรวงเองก็มีศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะ โอ เอส ซี ซี นะคะซึ่งประเด็นอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักว่าถ้าใครนะคะมีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมก็สามารถโทรมาได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะอันนี้เราจะมีขบวนการส่งต่อนะคะ ในเรื่องการให้คำแนะนำในส่วนกระทรวงเองเรามีคณะกรรมการคณะกรรมการเด็กแห่งชาตินะคะซึ่งซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการนะคะที่แก้ไขปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น
ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจึงเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือแก้ไขอย่างจริงจัง หากคุณผู้ชมพบเห็นแม่วัยใสต้องการคำปรึกษา โทรศัพท์มาที่ โอ เอส ซี ซี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือสังคมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ